สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พิมพ์มีเรื่องจะเว้าสู่ฟังอีกแล้ว หลังจากไปทำบุญมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปทำบุญเมื่อวานนี่วันวาเลนไทน์นี่ล่ะจ้ะ พาพ่ออุทิศไปทำบุญเสริมดวงเสริม วาสนาบารมีนี่ล่ะ หมู่ก็ส่ง รูปอยู่เมืองนอกมาให้เบิ่งหิมะตกหลาย ส่งมาเป็นกำลังใจให้กันว่าสันดอกกับหมู่กับเพื่อนอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ พ่ออุทิศพอได้เลขมาเว้าสู่ฟังจาก เอฟ ซี เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะหม่องเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะล่ะจ้า พอดีเพิ่นมางเฮือนมางซ่านเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเจ้าที่มาบอกอีกแล้วว่าซั่น ก็เลยจะลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อค่ะ ตามผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานลองเบิ่งนี่ล่ะก่อนนะแม่พิมพ์ว่า เลขมันก็ตัวใกล้ๆกันเบิดงวดนี่เนาะค่ะ เบิ่งนำกันเด้อค่ะ
มืดฟ้ามัวดินเลย ตกแต่เช้าเลยเด้อนี่แปดโมงตกละ หน้ารถขี่ไปเฮ็ดงาน หม้องเฮ็ดงานก็ได้ เดี๋ยวก็สิบ่เห็นหยัง คือเขา เอ้ยเย็นคัก
พ่ออุทิศว่าจังใดมื้อนี้
โอ้ยอันเขาเจ้าบอกมา ก็เลยสิเว้าสู่ฟังแม่พิมพ์ อันบ้านที่ผู้เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมบ้านยาเห็นไหม
จ้ะ
อันที่เพิ่นถือ แล้วบ้านนี้เพิ่นขอ เพิ่นรื้อบ้านเพิ่นลงเฮ็ดใหม่เหรอแม่พิมพ์
อืม
เพิ่นรื้อบ้านเพิ่นลงเฮ็ดใหม่เพิ่นเลยขอมื้อเช้านี่ เพิ่นสิสร้างบ้านใหม่
จ้ะ
ว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาบอกสินะ
จ้ะ
เพิ่นมากที่แรกมากแต่หลังหน่อยแม่นบ่หลังหน่อยแล้วก็ถือรางวัลที่หนึ่งแม่นบ่
จ้ะ
อันนี้มาหมางหลังที่สองหลังใหญ่เลยเพิ่นสิหมางเฮ็ดใหม่ปวกกินเบิด เจ้าที่เลยมาบอกเพิ่น ซื้อเอาเด้อว่าซั่นเลข แปดห้าหนึ่ง
อืมบาทนี่
พระอาทิตย์ได้ยินพระอาทิตย์ก็เลยสิมาบอกสู่ เอฟ ซี ฟังหม่องเพิ่นโศกหมานเบิ่งเพิ่นถือหยังกัน แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้าหนึ่งเก้าห้าน่ะนี่พี่หนึ่งห้าเก้าเออนั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
หม่องเพิ่นถือแล้ววันที่หนึ่งนั่นล่ะ เลยลือ
หกล้านเนาะวันเพิ่นได้หกล้าน
เพิ่นเลยเออเพิ่นได้หกล้านบ้านนี้เพิ่นเลยอันม้างเฮ็ดใหม่เบิดเลย
จะเฮ็ดบ้านใหม่แม่นบ่จ้ะ
เฮ็ดบ้านใหม่เลย ม้างม้างอัน ม้างแล้วแล้ว เพิ่นก็เลยเจ้าที่มาบอก เพิ่นมาเขียนให้เลยว่าซั่น ฟ้าคือดีแต่คือบ่มาบอกพระอุทิศในนอนหมองซั่น
เอาเพิ่นยังมาบอกพออาทิตย์ละเด้
บ่แม่นจากกันเพิ่นมาบอกคืออยู่เฮียนเฮาจังซี่นะ
เพิ่นก็มาบอกแล้วเด้องวดนี้ของเฮาก็ได้ <laughs> บ่ธรรมดาเด้อ
แต่ว่าเพิ่นว่า ซื้อเอารถเด้อว่าซั่นอยู่บ้านยาก็เจ้าซื้อเบิดแล้วเด้
ซื้ออิ่มแล้วแม่นบ่
ซื้ออิ่มเลยบ้านยานั่น
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้ทายถ้ำดอกก็เลยบ่อยากเพิ่นอยากบ่อยากดังอะนะ
อืมบ่เพิ่นเพิ่น เพิ่นบ่อยากขายทำหยังดอกเพราะว่าเขาเจ้า
จ้ะ
ง่ายๆสินะแต่ว่าเพิ่นก็
เพิ่นบ่อยากดัง
เพิ่นก็บอกให้ฟังนี่ล่ะพระอาทิตย์ไปในบ้านมามื้อนึงเพิ่นก็บอกให้ฟัง
จ้ะ
นี่ละหน้านี่อันเพิ่นเจ้าที่มาบอกแม่เพิ่นก็ ซื้อเอารถเด้อล่ะว่าซั่น แปดห้าหนึ่งว่าซั่น
เอา
ผู้เฮียนผู้ซ่านเพิ่นละมาบอกป่านนี้พระอาทิตย์ก็เลยเขียนมาให้เบิ่งนี่ล่ะนี่
คือสิโชคดีแต่น้อบาดนี้
นี่ได้ไหมพิมพ์ มองมันถึงแล้ววันที่หนึ่งหนึ่งหันเด้อนี่
เดี๋ยวจ้ะ เอฟ ซี
เพิ่นรื้อบ้านเพิ่นลงเบิดเลยสองหลังบ้านที่แรกอันหลังโบราณม้างลงบัดนี้ หลังโมเดิร์นก็ยังม้างลงคือกันเนาะ
เพิ่นสิสร้างคฤหาสน์แล้วบาด
อืมเพิ่น
หกล้านเนาะเนาะอยู่ในกระเป๋าแล้วเนาะ
จังว่าเอา
แปดหาหนึ่งเด้อจ้ะ เอฟ ซี
อันนี้เพิ่นมาเขียนให้เลยดิ
จ้ะ
เพิ่นมาเขียนให้เจ้าที่เพิ่นนั่นเพิ่นมา
เบิ่งเอานำกันเนาะค่ะเนาะ อาดจะมาต่ำใจจะเลขก็ได้
ก็จังว่าเอา
เลขงวดนี้ ใกล้กันเบิดเนาะพอทีเนาะหมู่บ้านแม่นมก็ไปขออยู่เจ้าที่มาคือกัน
กับต้นเดียวกัน
เจ็ดหาหนึ่งหนึ่งหาเจ็ดแม่นมก็ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนแต่เป็นแปดซื่อ
จ้ะ เลขพออาทิตย์แม่พิมพ์ก็เป็น หา อิหยังกับ
หาหนึ่งคือกันลาของเฮาก็ได้
หาหนึ่งคือกัน
ศูนย์หกแปดของพระอาทิตย์นั่น
ศูนย์หกแปดของแม่พิมพ์นั่น
แต่ว่ากับหาหนึ่งนั่นล่ะ
เก้า แปดกับหาหนึ่งเด็กแม่พิมพ์
ว่านี่เรามาตรงกันหาหนึ่งนี่ล่ะ
จ้ะ
เลขแม่มอนกับหาหนึ่งกันเลยเพิ่นบอก
เด็กแม่มอนกับหาหนึ่ง
เก้าหาหนึ่งแต่ว่าเอาแปดหาหนึ่ง
เก้าหาหนึ่งเอ้าเอาละเด้อบาน เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ
ตรงกันนะ
ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้เด้อจ้ะอีกช่องก็ช่องแม่พิมพ์พารวยหัวสิบเจ็ดกุมภาหกหามื้ออื่นกับวันพระใหญ่จ้ะ เป็นสิบห้าค่ำได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ
จังหวะ นี่ล่ะมองเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหันเด้อ
เขียนชื่อในแต่ละพระอุทิศ
บ่เพิ่นบ่ให้เขียนชื่อเพิ่นไว้ลง
แม่น มักกะจัดเลยจ้ะงวดนี้ มั่นใจบ่พ่ออุทิศงวดนี้
มา ตักมันมันแล้วว่าจะออกไปอยู่เดียว
นี่จะไปซื้อลอตเตอรี่กันจ้ะนี่มื้อนี้เมื่อวานก็ไปทำบุญมาแล้ว
เพราะว่า ไม่พิมพ์ไม่มันตรงกันพร้อมนี่นี่
จ้ะอายุเฮาเนาะ
ตรงกันที่อันคอยอันไปอันแห่น่ะนะเงินเหรียญบาทตกใส่พศสองห้าห้าหนึ่งมันตรงกันนะ
อืม ตกใส่มือเลยเนาะเงินเหรียญบาท
ตกใส่มือนั่นแหละคือเพิ่นให้โชคข่อยแตะมื่นบาทนี้เพิ่นก็เว้าสู่ฟังมันตรงกันมันก็ หลายๆหม่อง
ถูกปฏิสนะ อืม
บ่ถือกันในหม่องเพิ่นโศกเพิ่นลาภนี่บ้านบ้านที่เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งเด้อนี่เด้อนี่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 บ้านหลัง
บ้านที่เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะงวดนั้น
บ้านหลังนี้เลยเด้
จ้ะกระตาเสือเนาะ ให้โชคให้หมานร่ำรวยนำกันทุกคน มีดวงก็ขอให้ถูกเพราะที่ไม่พิมพ์ก็สะถูกคักๆแล้วงวดนี้
ก็ บ่แม่นก็ก็ซื้อน้ำผู้เพิ่นโศกนั่นล่ะซื้อเลขซื้อน้ำของเพิ่นโศกเพิ่นหมาน
จ้ะ มันก็ฝันดีคักแน่แล้วจังไดก็ถูก
อิ่มบุญแล้วเด้เมื่อวานนี่ก็ได้
กินคักกลับมากับมาฝันดีคักแน่สำหรับมื้อนี้ก็แซ่บนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ทำบุญไปเที่ยว จ้า